มีอะไร
ไส้เดือนเอามาเลี้ยงใต้น้ำมันแล้วตะขาบมันบ้าบ้านแน่แน่แล้วมันเจอของแม่อามแล้วมันแล้วมันก็ไม่กัดแม่อามกัดตรงนี้บ้างไม่เอาแต่ไม่ไม่กัดลึกนะ
อ๋อไส้เดือนไม่กัดเหรอ
ไส้เดือนไม่กัดลึกแต่ว่าไส้เดือนกัดลึกมากเลย
คุณครู
โอ้กัดลึกมากเลยเหรอ เป็นแผลสิ
ไม่เห็นแม่เห็นแม่แนนก็โดนหนามตำแม่แนนก็เลยเช็ดแม่แนนมันแม่แนนบอกว่าวันนั้นน่ะแม่แนนจะเริ่มหายแล้วตอนที่แม่อาจเป็นหวัดน่ะแม่อาจก็รู้สึกดีขึ้นแล้วแม่ยายก็รู้สึกดีขึ้น
คุณครู คุณครู สี
ทั้งหมดบ้านน่ะก็รู้สึกดีขึ้นเนาะแล้วออกมาไม่ใส่หน้ากากกลัวแล้วก็สู้รู้สึกดีขึ้นอยู่ได้จบแค่นั้นจบแค่นั้นจบแค่นั้น
่
Wow.